ครับ
อีกสักเดือนนึงเนี่ยมะเขือเทศจะเยอะมาก
พี่โจ
แต่ละ
วันนี้มด
เฮ้ย
เดี๋ยวเอา
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวเอา
เห็นปะ
อันนี้น่าจะเก็บได้อยู่ป้าเดี๋ยว
ยาเดี๋ยวเอายาทาเนาะ
เอายัง
เก็บอันนี้
เดี๋ยวเอายา
อันนี้เก็บได้ อันนี้เก็บได้
เก็บได้ค่ะเก็บได้
อันนี้
ใช่เดี๋ยวไปเอายาทา เพราะว่า อันไหนคะ โซลานี
หันมาหน่อย
อุ้ยแม่ระวัง
อืม โอเค
ส่วนนี้นี่ ทั้งมดทั้งหินเลยอะ ต้องบอกว่าเรารักษาเอ่อคุณภาพ
ธรรมชาติไว้ไว้ไว้ตามธรรมชาติจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ธรรมชาติไว้ไม่ได้แบบเอาออกอะค่ะ นี่อันนี้ยังเอาออกเยอะแล้วนะโซนนู้นยิ่งไม่ได้เอาออกเลยอะเพราะว่าจะเอาออกหมดมัน
นี่ค่ะ
หินมันก้อนใหญ่มาก
ว้าว
เปรี้ยวไหม อันนี้ไม่เปรี้ยวค่ะร้านไม่เปรี้ยวอ่ะแบ็คแบ็คแบ็คเดี๋ยวลองลองดูด้านหน้าจะอร่อยกว่าเยอะค่ะ ทั้งหวานทั้งใหญ่
เก็บเอางั้นเราเก็บลาดไปพี่โพ ลาดอืมเดี๋ยวแบ๊กไปเอาข้างหน้า
แล้วไปเอาข้างหน้าดีกว่า อร่อยกว่าเยอะ ใช่ค่ะ มะเขือเทศชิมได้นะมีด้าน ด้านนู้นมีสีเหลืองค่ะเดี๋ยวดูด้านหลัง